เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ข่าวกิจกรรม แพทย์วิถีธรรม ณ ดอยแพงค่าภูผาฟ้าน้ำ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 ตุลาคม 2564 มี 2 ข่าว
ข่าวที่ 1 จิตอาสาบำเพ็ญค่ายพระไตรปิฎกครั้งที่ 34 หลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก รุ่น 3 อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน นำจิตอาสา แพทย์วิถีธรรมทุกเครือข่าย ร่วมบำเพ็ญการจัดค่ายพระไตรปิฎกครั้งที่ 34 หลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก รุ่น 3 ออนไลน์ผ่านระบบซูมและเผยแพร่การสื่อสารทุกช่องทาง ค่ายครั้งนี้มีผู้สมัครเข้าร่วมรับการอบรมทั้งหมด 413 คน เป็นผู้เคยเข้ารับการอบรมแล้วมาก่อน 290 คน หรือ70%และไม่เคยเข้ารับการอบรมมาก่อน 123 คน หรือ30%และเป็นจิตอาสา 146 คน หรือ 35%
จิรนันท์ทับเนียมหรือปุ๊ผิวลมบุญนะคะ ก็ กำลังศึกษาปริญญาเอก ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ เชียงใหม่นะคะ ก็ในสาขาศาสตร์พัฒนาท้องถิ่นเพื่อความยั่งยืนนะคะ แพทย์วิถีธรรมก็ได้มาปักหลักล็อกดาวน์ที่ภูผาฟ้าน้ำนะคะ ก็เป็นช่วงของสถานการณ์โควิดไทยแลนด์ 4.0 ก็ หล่อหลอมรวมนะคะ สังคมทั้งโลกอ่ะให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ในครั้งนี้หรือครั้งที่แล้วหรือที่มีมานะคะ ก็เป็นอะไรที่ ดีมากๆ ถ้าพูดถึงนะคะ พี่น้องที่สำคัญก็คือพี่น้องได้บำเพ็ญร่วมกันเนาะทั่วโลกนะคะ จากที่ถ้าไม่มีวิกฤตของเรื่องตรงจุดนี้นะคะ เราก็คงไม่ได้มาใช้โซเชียลเนาะมันก็ประจวบเหมาะกับเป็นยุคของโซเชียลพอดีนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้สื่อถึงพี่น้องที่ ไม่เคยที่จะเข้าค่ายหรือไม่มีโอกาสเข้าค่ายนะคะ ก็ได้มาใช้โซเชียลหรือโลกออนไลน์ซูมนะคะ ที่เราเผยแพร่ทั้ง YouTube Facebook นะคะ ก็ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ ถือว่ามันเป็นมิติใหม่นะคะ ของแพทย์วิถีธรรมด้วยได้ฝึกนะคะ
ความประทับใจในค่ายพระไตรปิฎกครั้งนี้นะคะ คือความรู้ที่อาจารย์สอนอาจารย์ให้ธรรมะตั้งแต่ตอน9 โมงเช้าถึงเที่ยง แล้วก็อีกช่วงหนึ่ง5 โมงเย็นถึง2 ทุ่มอะค่ะ เป็นธรรมะที่ประทับใจแล้วก็กิจกรรมทุกอย่างที่อาจารย์ทำนะคะ ฝึกให้เราได้ออกกำลังกายได้ฟังเทศน์แล้วก็ทำงานกิจกรรมไปด้วย
ข่าวที่ 2 กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุกณดอยแพงค่าภูผาฟ้าน้ำ สัปดาห์นี้นะคะจะเห็นว่าที่ภูผาฟ้าน้ำดอยแพงค่ามีความอุดมสมบูรณ์มากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตทางด้านมะละกอกล้วย หักมุกกล้วยน้ำว้าค่ะ แล้วก็ข้าวนะคะข้าวเจ้าดอยข้าวเหนียวดอย ซึ่งข้าวเจ้าดอยกำลังออกรวงสูงใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ อีกไม่นานประมาณ 1 เดือนเราคงได้มาเก็บเกี่ยวกันค่ะ
ตอนนี้ข้าวกำลังออกรวงนะคะ เป็นข้าวดอยค่ะ ข้าวดอยนี้ก็ปลูกได้ทั้งที่ลุ่มที่ดอยนะคะ แล้วอยู่ที่พ้นทุกข์น่ะ ต้นใหญ่มากสูงประมาณ2 เมตรค่ะ ตอนนี้เริ่มออกรวงมาแล้ว ระยะเวลาการปลูกนี่ประมาณ5 เดือนครึ่งนะคะ ความประทับใจ คือนอกจากจะมีข้าวแล้วอยู่ในแปลงนี้ก็มี ผักพายนะคะ หรือว่าการจอง อันนี้ ธรรมดาเขาจะมีรสขม อันนี้ไม่ขมเลยค่ะ หวานหวานในคอด้วย ลวกทานแล้วก็อร่อยค่ะ กล้วยนวลมีกล้วยป่าแล้วก็มี กล้วยหักมุกค่ะ4 ชนิด พื้นที่เล็กๆ คือปลูกมาประมาณ2 ปีค่ะ ตอนแรกก็ไม่ค่อยได้ผล แต่ทีนี้อาจารย์สอนให้เอาเพื่อนพืชนะคะ คือวัชพืชนั่นแหละ ใส่ลงไปในหลุมก่อนแล้วค่อยปลูก ผ่านมา2 ปีก็ได้ผลที่ดี คือกล้วยน้ำว้าในเครือใหญ่มาก หวีหนึ่งประมาณ18 ลูกน้ำหนักประมาณ3 กิโลกว่าค่ะ
แก้ข่าวค่ะ ปีเดียว
ก็ได้ปลูกกล้วยปลูกมะละกอนะคะ เท่ากับว่าครบรอบเท่ากับเข้าปีที่กล้วยน่าจะเข้าปีที่1นะคะก็ครบรอบจะเข้าปีที่2สิเพราะตุลาแล้วเราปลูกตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาปีที่แล้วนะปีก่อนนู่นเนาะตอนนี้ก็ผลผลิตนะคะกล้วยเขามีผลผลิตเขาออกค่อนข้างจะแทบจะทุกต้นนะคะแล้วก็ต้นก็ใหญ่มากๆนะคะจากผลผลิตที่นี่แล้วก็มีพวกมะละกอก็ครบ2 ปีนะคะปีแรกเราก็จะได้กินผลดิบผลห่ามเนาะพอมาถึงรอบนี้นะคะลูกเขาดกมากเลยค่ะเป็นแม่ลูกดกนะคะก็คือตายกันไปข้างหนึ่งนะคะคือต้อง เลี้ยงลูกจนตายนะดูจากมะละกอนะคะวันนี้ก็หักไปแล้วนะคะหลายต้นซึ่งลูกเขาเยอะมากๆนะคะแล้วเราก็ได้กินพวก มะละกอสุกกันนะคะในเทศกาลนี้นะคะแล้วก็มีพวกปลูกออมแซบ watercress พวกนี้เป็นผักที่อายุยืนดูแลง่ายๆนะคะที่ภูผาฟ้าน้ำค่ะ
อาจารย์หมอเขียวกล่าวว่าที่ดอยแพงค่าภูผาฟ้าน้ำเหมาะที่จะปลูกข้าวเจ้าดอย และถั่วแปที่จะใช้ในการปรับสมดุลร้อนเย็นเพราะพืชทั้งสองชนิดกำลังเติบโตได้ดีเต็มดอย เรากินข้าวเจ้าดอยและถั่วแปก็จะแข็งแรงเพราะเจริญเติบโตได้ดี ต้นโตสูงมากในหลายๆแปลง ขณะนี้ พร้อมทั้งกินพืชผักสมุนไพรป่าที่เจริญเติบโตได้เองในพื้นที่เป็นอย่างดี เช่น ผักกาดนา ปืนนกไส้ และเพื่อนพริกเป็นต้น และผักที่ปลูกเพิ่ม เช่น ผักบุ้งเขียว ผักบุ้งแดง มะละกอ อ่อมแซบ มะระหวาน ลิ้นมังกร อ่อม วอเตอร์เคส เป็นต้น จิตอาสาต่างมีความประทับใจกับความอุดมสมบูรณ์ของกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุก ธรรมะประทับใจสัปดาห์นี้อาจารย์หมอเขียวให้ธรรมะในเรื่องของความกล้า8ประการที่จะกำจัดความกลัว เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกทุกท่านค่ะ